สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาอ่านนิทานให้ฟังนะคะ เดี๋ยวอ่านเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นิทานนี้ชื่อเรื่องว่า Tin Tin ค่ะ Tin by Chris Judge. Tin's mom asked him to look after his little sister Nicole for the afternoon. No problem, said Tin. คุณแม่นะคะบอกว่าทินดูแลน้องให้หน่อยนะจ๊ะตอนบ่ายนี้ ทินบอก no problem. Nicole, you play with your toys while I read my comic, said Tin, relaxing. อ่านิโคลเล่นกับของเล่นไปก่อน เดี๋ยวพี่จะอ่านหนังสือนี้การ์ตูนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ Said Tin, relaxing. พูดอย่างสบายๆ But the peace didn't last for long. What's the matter, Sink? Woof, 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 woof. อ่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่าความสงบสุขหายไปเพราะว่าซิงค์เห่าใหญ่เลย Nicole, how did you get up there so quickly? Yelled Tin in horror. โอ้ทินตะโกนอย่างตกใจเลย นิโคลทำไมขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย Tin jumped up the tree. Higher and higher they climbed. But just as Tin reached her, โอ้ทินกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้เลยค่ะ อ่า ปีนขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้น แต่ว่าในขณะที่กำลังจะคว้านิโคลได้นั้น She floated away. โอ้นิโคลลอยขึ้นไปเลยค่ะ Tin scrambled down the tree and leaped on his bicycle. ทินนะคะ รีบปีนลงมาจากต้นไม้เลย แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนจักรยานปั่นไปเลยค่ะ Tin and Sing chased Nicole all the way into the big city. โอ้โห เขาปั่นตามนิโคลไปในเมืองใหญ่เลย เห็นนิโคลไหมคะ อ่า นิโคลรออยู่ตรงนี้ค่ะ Tin cycled as fast as he could. โอ้โห เขาปั่นขึ้นไปอย่างเร็วที่สุดที่จะทำได้เลย round and round and up and up ปั่นเป็นวงกลมไปเรื่อยๆ ขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ I've got you, Nicole, exclaimed Tin bravely, leaping into the air. อ่ะฉันจับเธอได้แล้วนิโคลเขาพูดอย่างกล้าหาญกระโดดขึ้นไปคว้าตัวนิโคลที่ลอยอยู่บนอากาศเลย โอ้โอ Tin, Nicole and Sing slowly drifted up over the city until unfortunately the balloon burst. โอ้โห เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ทินกับนิโคลแล้วก็ซิงค์นะคะ ค่อยๆลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไปเหนือเมืองขึ้นไป โอ้ แต่ว่าโชคร้าย ลูกบอลลูนแตกค่ะปั๊บ Oh dear, cried Tin as they plummeted down through the air. This is not good, he said. Not good at all. โอ้แย่แล้ว ทินร้อง โอ้โห แล้วเขาก็ลอยร่วงลงมาในอากาศเลย ร่วงลงไปเรื่อยๆ นี่มันไม่ดีแล้วเนี่ย ไม่ดีแน่ๆเลย อ่า Luckily, just at that moment อ่าโชคดีมากเลย ที่ขณะนั้น a big parade was passing beneath them. มีพาเหรดนะคะ เดินพาเหรดกันอยู่ข้างล่างเลย อยู่ข้างใต้เขาพอดีเลย Tin and Sing landed with a bump with the back of the large gray elephant, while Nickel landed safely on the back of the long-necked giraffe. โอ้โห ทินกับซิงนะคะ โชคดีมากเลย ร่วงลงมานะคะ บนหลังของเอ่อเอ่อช้างที่มีสีเทาเลย แล้วก็นิโคลร่วงลงมาบนหัวของจิราฟคอยาว But all of the animals turned and marched into the safari park. อ่า สัตว์ทั้งหลายก็เดินเข้าแถวเรียงกลับไปที่ Safari Park กันเลยนะคะ The elephant went one way and the giraffe went the other. อ้าว แต่ว่าช้างไปฝั่งนี้ แล้วก็จิราฟไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาไปคนละฝั่งกันเลยค่ะ เอ๊ะทำยังไงดีนะ Tin and Sing slid down the elephant's trunk, but Nickel was too quick for them. โอ้โห ทินกับซิงนะคะ รีบสไลด์ลงมาที่งวงช้างเลยนะคะ แต่ว่านิโคลอะเร็วไปสำหรับเขา They raced across the shells of the three shocked tortoises. โอ้โห เขาวิ่งแข่งกันผ่านไประหว่างเต่าที่กำลังช็อกอยู่เลยนะคะ ตกใจอยู่เลย Hurried past the daydreaming lion แล้วก็วิ่งผ่านสิงโตที่กำลังฝันกลางวันอยู่ Ran between the legs of the pink flamingo. วิ่งผ่านระหว่างขาของฟลามิงโกสีชมพู through the mouth of the surprised hippo แล้วก็กระโดดข้ามปากเนี่ย เข้าไปในปากนะคะ โอ้โห ของฮิปโปที่กำลังตกใจอยู่เลย Across the back of strolling rhino. โอ้เห็นเห็นไหมคะเด็กๆ เขากำลังข้ามผ่านหลังของตัวแรดเลย Up and down a great big snake. โอ้ขึ้นขึ้นลงลงบนหลังของงูเลย วิ่งไล่จับกันใหญ่เลย But Nickel wasn't quick enough to escape from the safari ranger. Nickel นะคะ เร็วไม่พอเพราะว่าผู้ดูแลสวนสัตว์จับนิโคลเอาไว้ได้ Oh, Nickel, you gave us such a fright, said Tin. Nickel ทำเราตกใจหมดเลยนะ I'm glad you're all okay, but please don't do that again, he said, handing her new balloons. เขาบอกว่าดีใจนะจ๊ะที่น้องปลอดภัย แต่ว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ แล้วเขาก็ส่งลูกบอลลูนลูกใหม่ให้ It was getting dark. Tin retrieved his bicycle from the fairground, and they all raced home before Mom noticed they were gone. ก็มันมืดแล้วนะจ๊ะ ทินนะจ๊ะรีบปั่นจักรยาน แล้วก็กลับไปหาคุณแม่ก่อนที่คุณแม่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น Well done, Tin. You deserve a treat for looking after your sister, said his mom proudly. คุณแม่พูดอย่างภาคภูมิใจนะจ๊ะว่าดีมากๆนะจ๊ะทินที่ดูแลน้อง คุณแม่พูดชมเชยทิน แล้วก็ให้ทินขนมด้วยค่ะ It was easy peasy, said Tin. ทินบอกว่า โอ้ยเรื่องง่ายๆ จิ๊บจิ๊บโอ้เกิดอะไรขึ้นคะ Nickel floated away again. <laughs> นิทานเรื่องนี้สนุกไหมคะ นิทานเรื่องทินนะคะ ที่เด็กๆเจอแล้วก็ซื้อมาอ่านได้สนุกมากเลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย